กองทัพบกไทยและกองทัพบกสหรัฐอเมริกาค่ะ ร่วมเปิดการฝึก Hanuman Guardian 2025 ที่จังหวัดลพบุรีค่ะ พันเอกเฉลิมเกียรติสิริสมบูรณ์ผู้บังคับการกรมทหารราบที่ 112 พร้อมด้วยพันโทรอยบีวอลเลเกล ผู้บังคับกองพันทหารราบที่ 1-12 ได้ร่วมกันเป็นประธานเปิดการฝึกผสม Hanuman Guardian 2025 ณ สนามกีฬาเอ็มพันภายในศูนย์การทหารปืนใหญ่ค่ายภูมิพล ตำบลเขาพระงาม อำเภอเมืองจังหวัดลพบุรีซึ่งการฝึกครั้งนี้กองทัพบกไทยได้จัดกำลังพลจำนวน 380 นาย และกองทัพบกสหรัฐอเมริกาจัดกำลังพลจำนวน 170 นาย เข้าร่วมรับการฝึก โดยมีห้วงระยะเวลาการฝึกระหว่างวันที่ 11 มีนาคม ถึง 21 มีนาคม 2568 ทั้งนี้เพื่อแลกเปลี่ยนการฝึกของฝ่ายอำนวยการในระดับกรมทหารราบและกองพันทหารราบ เพื่อเป็นการแลกเปลี่ยนการฝึกกลยุทธ์ของกำลังรบผสมเหล่า รวมถึงแลกประสบการณ์เทคนิคทักษะต่างๆ วัฒนธรรม เพื่อให้สามารถปฏิบัติงานร่วมกันได้อย่างราบรื่นในอนาคตนำไปสู่ความต่อเนื่องในการฝึกและความร่วมมือด้านอื่นๆ เพื่อให้กองทัพมีความสามารถและพร้อมรองรับภัยคุกคามในสถานการณ์โลกทุกรูปแบบ โดยใช้พื้นที่การฝึกภาคสนาม ณ สนามฝึกการยิงปืนใหญ่ของศูนย์การทหารปืนใหญ่ บ้านดีลัง อำเภอพัฒนานิคม จังหวัดลพบุรี โดยมีรูปแบบการฝึกประกอบด้วย กลุ่มฝ่ายอำนวยการระดับกองพัน ฝึกแสวงข้อตกลงใจร่วมกัน ระหว่างฝ่ายอำนวยการไทย และฝ่ายอำนวยการสหรัฐอเมริกา กลุ่มกองร้อยทหารราบยางเกราะสไตรเกอร์ ฝึกการดำรงชีพในป่า ฝึกการดำเนินกลยุทธ์ด้วยกระสุนจริงระดับหมวด ฝึกการปฏิบัติภารกิจตามสถานการณ์ และกลุ่มชุดปฏิบัติการกิจการพลเรือน ฝึกการประสานงานร่วมกันกับเจ้าหน้าที่ภาครัฐและเอกชนในพื้นที่ ตลอดห้วงการฝึกเพื่อก่อให้เกิดความสัมพันธ์อันดีกับประชาชนในพื้นที่ การฝึกตลอดจนทักษะและมุมมองด้านวัฒนธรรมให้เป็นหนึ่งเดียวที่แข็งแกร่งต่อไปด้วย